มาครับคนดูวันนี้อยู่กับฟูลปารีส 24 UCL อันนี้อัพพลังจากรอบ 8 ทีมมาแล้วนะคนดู ไม่ได้เวอร์มากเหมือนแบบบาร์เซโลนาอะไรอย่างงี้นะ บาร์เซโลนาอาร์เซนอลอย่างเงี้ย ก็ทางด้านหน้าเป้านะ เป็นหน้าคู่มาทางด้านเดมเบเล่กับ Kvarat บวก8โคตรสุดเขาก็ไปสรรหาตีมาจนได้วิเดมเบเล่ความเร็วดีกว่าอีกนะลองเล่นลงสนามหน่อยคุณดู ถ้าปารีสเป็นแชมป์ได้พลังก็จะเพิ่มแน่นกว่านี้อีกเยอะ ทางด้านพลังแฝงก็มาประมาณนี้เลยนะคุณดู Kvarat นี่มี finish shot มาให้ รอบที่แล้วก็ลองเล่นปี 22U+9 ไปเจ้าของ ID เดียวกันเลยก็สำหรับค่าตัวนะคนดูก็เดมเบเล่อยู่ที่ 800,000นะ Kvarat นี่ 33 ล้านล้าน ก็คือค่าทีมรวม 38 ล้านใช่ไหม Kvarat นี่ล่อตัวเดียวไป 33ละ อีก 6 ล้านคือค่าตัวของตำแหน่งอื่นนะก็ทางด้าน IMLM ก็จะเป็นทางด้านบาโคด้ากับฟาเบียนหลุยนะครับก็ส่วนใหญ่มันดูมีแต่ตัวปีกนะตัวหน้าเป้าโดยเฉพาะนี่เหมือนจะยังไม่เห็นนะนี่แต่ก็ลงได้แหละดูจากค่าพลังผมว่าก็น่าจะผมน่าจะเล่นได้นะพลังแฝงก็มี first touch มาให้แทบทุกตำแหน่งเลยค่าตัวของตัวนี้ก็อยู่ที่120,000กับ530,000ประมาณนั้นนะครับทางด้านกลางรับคู่ก็เป็นวิตินยากับเอมิลี่นะครับอ่ะนี่พลังด้านกลางรับอยู่ประมาณนี้นะวิตินยานี่ก็บางหน่อย นะแต่เดี๋ยวลองดูเล่นจริงนะว่าปะทะดุหรือเปล่าถ้าพลังอย่าไปดูเยอะเกมนี้แม่งดูไม่ได้เสมอไปสำหรับพลังแฝงก็มาประมาณนี้นะก็เน้นพลังยิงยิงนอกกรอบมาให้เลยนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเดือดไม่เดือดสำหรับลูกยิงไกลถ้ามีโอกาสผมจะยิงไกลให้รับชมแน่นอนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นนูโน่เมนเดสนะครับมาคู่กับเจาเนเวสก็สำหรับนูโน่เมนเดสนี่ก็ความเร็วแน่นอยู่แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเจาเนเวสเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตัวมันยืนกลางรับด้วยเขามาเล่นแบ็กก็ต้องรอดูว่ารอดไม่รอดถ้าไม่รอดเดี๋ยวผมก็ปรับเปลี่ยนตอนเล่นไปนั่นแหละนะครับสำหรับค่าตัวก็อยู่ที่ 790,000 กับ 199,000 นะครับแล้วก็ทางด้าน CB คู่นะครับผมเป็นทางด้านมาควินยอสกับปาโฮนะครับปาโฮนี่คนดูมีแต่คนบอกว่าตัวนี้ว่าเด็ดมากผมยังไม่เคยเล่นสักปีเลยนี่คือการลองครั้งแรกด้วยปาโฮคนดูบอกโคตรเด็ดนะเดี๋ยวรอดูในไฮไลท์ว่าเด็ดไม่เด็ดแต่พยายามถ้าไม่ลืมนะเดี๋ยวจะตัดเกมรับมาให้รับชมกันนะค่าตัวก็ตามนี้เลยนะอันนี้ประวัตินักเตะปาโฮนี่มีอยู่แฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะแล้วได้ทีมชาติเอกวาดอร์ด้วยก็ส่วนใหญ่ซื้อไปทำก็น่าจะเป็นปารีสทีมเดียวแหละทางด้านผู้รักษาประตูก็เป็นเทพดอนคนเดิมนะค่าตัวก็ไม่แพงประมาณ 70,000 M ประมาณนั้นพลังแฝงก็ยัดมันแน่นอยู่นะกัน low shot กันระยะใกล้แล้วกันระยะกลางพลังก็ตามนี้คนดูแผนที่ใช้เล่นก็เดี๋ยวไว้พูดตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะอันนี้คือแผนที่เขา draft มาเดี๋ยวผมลองเล่นแผนเขาไปสักเกมหนึ่งก่อนก็ได้นะไม่เด็ดไงเดี๋ยวปรับเปลี่ยนกันอีกทีจริงๆนี่เขามีอีกทีมหนึ่งนะคนดูมีวัตกิน25 TY ด้วยแต่ทีมนี้เอาไว้ก่อนเขายังทำไม่เสร็จวันนี้เอาไอ้นี่ไปก่อนเลยปารีสไปก่อนเพิ่งอัพพลังมาต้องมาฉายฟอร์มซะหน่อยก็เดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์กันได้เลยนะครับ ถ้าเดมเบเล่หม่งได้ดอกเมื่อกี้คือเทพจัดเลยนะ มาหม่งลูกนี้แทน ไปแล้วฟาเบียนหลุย ก็ปั่นดีวะในกรอบหวานๆ ก็ปาดเข้มลูกนี้ไม่พลาดแล้วเล็งอย่างงามเดมเบเล่ เอมิลี่เปิดเข้มเข้มโอ้โหคาวารัตมงเข้มปึ๊ดเลยอะ ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้เขาสองโล่งแล้วนั่น ถึงไหม ถึงอะดิเอาไป1 เมตรอะ บ้าเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ ซิงซิงแซบแซบละลากเสาแรกคมคม มาละคาวารัต คาวารัตปาดเข้มโอ้โอ้ยสวยงามนึกว่าไม่เข้า เนี่ยปาโคแม่งเก่งจริงเว้ยดูทำเป็นเล่น เฮ้ยเอมิลี่ถึงแล้วน่ะ โล่งๆอยู่วะ ปาดมาลูกนี้วีตินยายิงหลอกก่อน ลูกนี้มาปาดปาดเดมไปเลยลากคม โอ้โหเอมิลี่ เอมิลี่ โอ้โห ใครหลุดเอมิลี่หลุด เรียบร้อย ปิ้ว กูปั่นติดป่ะกูปั่นซ้ำไม่ได้นะ กู power shot ได้แล้วได้แล้ว เอ้าจุดโทษเลยเหรอเอามาคาวารัตยิงหน่อยไปนี่ยิงไม่เข้าเลยใช่ไหมนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่คาวารัต เอาไป1 เมตร มาเป้ เอามาก่อนเม็ดหนึ่งเพื่อความอุ่นใจ ไปครับเดมเบเล่ โล่งๆลูกนี้ ลูกนี้หาไมเฟรนไม่เจอเลยนี่มาแล้วมาแล้วแล้ววีตินยาปั่น smooth เฮ้ยเอมิลี่ลูกนี้หวาน เดมเบเล่เฮ้ยลูกนี้หวานมาคนดูผมเห็นภาพเลย มับเขาให้ สวยเอมิลี่เสาสองลงจัด มับเขาให้ โอ้มาควินยอสทำไมต้องเป็นมึงเนี่ย โอ้ยจะบ้ามาควินยอสมา assist ที่เอมิลี่ โอ้โห ตอนแรกมาควินยอสแต่บอลผมถอดใจแล้วนะคุณดู บัปเป้เปิดซ้ายอุ้ยเฮ้ยได้วิตินยาเอาไป1 เมตร ปึ๊บคาวารัสมาเลย ก็แตะผิวๆเสาแรกก็ ปั่น มันต้องอย่างนั้น มาอีเมเล่ สวยปั่น smooth มันต้องอย่างนั้น จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ฟูลปารีสนะ เล่นไปประมาณ 10 กว่าแมตช์นะผมเอาภาพรวมทีมก่อนแล้วกัน ก็ตอนแรกเป็นแผนนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้เพิ่งซื้อสดเลย ตอนแรกเป็นบาโคด้ามายืน ก็ผมบอกเลยนะ ตอนแรกเล่นยากมาก เพราะมันไม่มีตัวหน้าตัวจบที่แบบที่จบจริงๆอ่ะ Kvarat มันก็ยิงได้บ้างไม่ได้บ้าง เดมเบเล่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็เลยมาเล่นเป็นแผนนี้แทนแล้วซื้อเอ็มบัปเป้มายืนหน้า เจ้าของไอดีเขาบอกซื้อได้ ก็เลยเอาเอ็มบัปเป้มายืนแทนเพราะยังติดฟีเจอร์ปัจจุบันอยู่นะ ก็โอเคขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าแต้ม win ก็เริ่มกลับมาได้เล็กน้อยนะก็ถือว่าช่วยทำเกมได้ค่อนข้างเยอะสำหรับเอ็มบัปเป้ก็เดี๋ยวสรุปนักเตะเลยแล้วกันนะคนดูเอาเอ็มบัปเป้ก่อนเลยแล้วกันนะก็จากที่เล่นปีนี้นะ 24U+5 ก็เก่งดีนะ ก็คือหาช่องดีวิ่งดีนะยิงดีปั่นบอลได้นะก็คือถือว่าค่อนข้างครบอยู่ ข้อเสียก็คือพยายามเลี่ยงเท้าไม่ถนัดกับเลี่ยงลูกกลางอากาศแค่นั้นแหละนะครับหม่งไม่เข้าเลยหม่งบอลออกแม่งชอบโขกไปข้างๆประตูไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรแบบเนี้ยนะครับเล่นค่อนข้างง่ายนะถ้าใครเล่นทะลุช่องหาตัวจ่ายคมๆมาเล่น ต่อมาเป็นทางด้านเดมเบเล่จากที่ใช้เลยนะคนดูปั่นไม่ค่อยเข้านะลูกปั่นนอกกรอบไม่ค่อยเข้าแต่ถ้าปั่นในกรอบเข้าอยู่แล้วก็เรื่องความเร็วออกตัวดีครับแต่ถ้าลากยาวบางจังหวะมันจะลากไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะแล้วข้อเสียหลักๆที่เห็นเลยก็เป็นเรื่องการปะทะเหมือนเช่นเคยสำหรับเดมเบเล่นะปิวครับบอกได้คำเดียวเลยว่าปิวถ้าชนทีนะต่อมาก็เป็น Kvarat นะตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวชูโรงทีมแต่ผมบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้แม่งยังดูเก่งกว่าอีก Kvarat นี่ยังมีได้ลุ้นพลังเพิ่มอยู่ไงมันยังมีแข่งถ้าพลังเพิ่มอีกก็อาจจะเก่งกว่านี้นะตอนนี้ที่เล่นเลยก็คือออกตัวช้ามากนะครับออกตัวช้าแล้วก็ปั่นบอลไม่ค่อยเข้าเลยคนดูนะขนาดมีพลังแฝง finish shot ให้มี long shot ให้มีพัฒนายิงประตูให้แม่งยิงยังไม่เข้าเลยคนดูนอกกรอบจังหวะที่ผมเห็นจะเป็นลูกจังหวะยิงในกรอบเท่านั้นเลยสำหรับ Kvarat ก็จะเป็นจังหวะ volley บ้างเลี้ยงเดี่ยวบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นนะโอเคอยู่นะการเลี้ยงบอลนะถือว่าไม่แย่นะแต่เรื่องการยิงไกลเนี่ยไอ้ยังไม่เข้าเลยผมว่าพยายามยิงสุดๆแล้วนะสำหรับ Kvarat เนี่ยไม่เข้าจริงๆผมดูแต่ซื้อมาเก็บไว้ได้มีลุ้นอยู่ถ้าไปรอบลึกก็อาจจะเดือดกว่านี้นะครับต่อมาก็เป็นทางด้านอิมิลี่นะครับอิมิลี่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคุณดูที่เอามาเล่นส่วนใหญ่ก็เอาไว้เชื่อมเกมเฉยๆนะครับถ้าเอาเรื่องปั่นบอลผมมองว่าไม่ได้คุ้มนะเอามายิงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้คุ้มเอาเน้นจ่ายเอามายืนตรงทางด้าน CM อย่างเงี้ยจะคุ้มกว่าเน้นจ่ายเน้นตัดเกมอะไรพวกนี้ไปเล่นง่ายกว่าก็ข้อเสียอย่างที่เห็นเลยก็คือรูปร่างนะแถมอีกอย่างนึงก็คือเรื่องเท้าไม่ถนัดอันนี้คือข้อเสียหลักๆเลยที่เห็นนะครับจ่ายบอลเบี้ยวบ่อยอยู่นะทีมนี้โดยรวมทั้งหมดต่อมาก็เป็นทางด้านฟาเบียนหลุยนะครับสำหรับฟาเบียนหลุยนี่ก็ช้ามากนะครับคุณดูแต่ปั่นบอลโคตรโหดตัวนี้นะขอแค่มีมุมที่ยิงนิดเดียวก็คือยิงเข้านะยิงไกลดีนะข้อเสียก็คือความเร็วกับเท้าไม่ถนัดแต่ผมว่ายืนนี่ถือว่าใช้ได้นะเอามายืน CDM ก็ไว้เล่นเกมรับก็ช่วยตัดบอลดีแล้วขึ้นเกมได้ถ้าวิ่งเติมไปเกมรุกก็สามารถยิงได้เหมือนกันก็สำหรับวิตินยานี่ก็ ไม่ค่อยมีจังหวะอะไรมากคนดูผมเอาไปยืนตรงทางด้านกลางรับไปไม่ได้เอามายืนเกมลุกเกมลุกผมใช้เอมิลี่มายืนก็น่าจะเปลี่ยนมันตั้งแต่แรกเอาวีตินยาเล่นเกมลุกมันจะคุ้มกว่าเพราะวีตินยามันยิงคมอยู่แล้วตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเสียก็แค่ตรงที่เท้าไม่ถนัดกับรูปร่างส่วนสูงนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับต่อมาเป็นแผงหลังบ้างนะสำหรับเมนเดสที่เห็นเลยก็คือตัวแบกริมเส้นนะครับเรียกได้ว่าริมเส้นฝั่งซ้ายเราแทบไม่โดนเจาะเลยเพราะเมนเดสมันตัดได้หมดที่โดนเจาะก็จะเป็นทางด้านเจ้าเนเวสนะครับเพราะตัวแม่งช้ามากโดนเจาะริมเส้นฝั่งนี้บ่อยเจาะมาเปิดหม่งบ้างเจาะมายิงในกรอบบ้างฝั่งเนี้ยเละนะครับคนดูบอกเลยว่าเละไม่คุ้มเอามายืนยังไงก็โดนเป็นตัวรับเคราะห์แม่งไม่เหมาะคนดูอย่าไปหามาเล่นลำบากครับไปหาซื้อตัวอื่นมาดีกว่าไปหาซื้อฮาคิมี่ปีอื่นมาลงแทนดีกว่าไม่รู้มีไหม24U ฮาคิมี่น่าจะไม่มีไหมถ้ามีเขาก็น่าจะซื้อมาเก็บไว้ละเนี่ยมี 22U เนี่ยหาบวก8มาลงแทนก็ได้ถ้าอยากทำเป็น UCL นะส่วนทางด้าน CB คู่นะครับเอามาควินยอสก่อนแล้วกันสำหรับมาควินยอสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นยากเหมือนเช่นเคยนะครับทั้งเรื่องความเร็วทั้งเรื่องรูปร่างแม่งไม่เก่งเลยคนดูและที่สำคัญคือมันจ่ายบอลโคตรเบี้ยวเลยส่งติดโดนยิงเยอะมากสำหรับมาควินยอสเลี่ยงได้เลี่ยงตัวนี้แนะนำให้เล่นตัวอื่นไอ้ทำปารีสก็ไปหาเล่นพวกแบบลูคัสเฮอร์นันเดสไปเล่นพวกรามอสอะไรอย่างเงี้ยคุ้มกว่า นะต่อมานี่คือทีเด็ดกองหลังและตัวนี้ปาโคตัวนี้เก่งจริงคนดูก็คือหาช่องดีเคลียร์กลางอากาศได้ยืนตำแหน่งดีคุ้มคุ้มตัวนี้คุ้มเก่งอันนี้แนะนำให้หามาเล่นกันลองซื้อมาเล่นดูได้ราคามันไม่แพงของดีเลยตัวนี้อันนี้แนะนำจริงเก่งจริงนะครับข้อเสียที่เห็นก็คือพยายามเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดไว้นะพยายามออกบอลเท้าซ้ายแค่นั้นเลยส่วนทางด้านดอนนารุมาก็ถ้าไม่ขยับก็เข้าบางจังหวะขยับโกแล้วยังเข้าอยู่เลยดอนนารุมาจังหวะหนึ่งหนึ่งแม่งโดนยิงโคตรบ่อยมันก็ไม่มี choice ที่เลือกนะถ้าทำก็คือต้องซื้ออะไรก็ไปหาเล่นพวกแบบปี 21+8 เอาก็ได้อย่างนั้นปีนี้ผมเห็นแม่งยืนจ่อๆเขาโดนยิงโคตรบ่อยเลยคนดูกันระยะหนึ่งหนึ่งไม่เดือดมากก็มีประมาณนั้นแต่โยนบอลดีนะดอนจัดว่าใช้ได้เลยก็มีประมาณนี้นะส่วนบาโคล่านี่ได้ลงแค่แมตช์แรกแมตช์เดียวก็มีปั่นไปลูกนึงไม่เข้าคนดูนะขนาดคาบารัสยังไม่เข้าเลยบาโคด้าจะเหลือขี้คาบารัสแม่งมี finish shot ด้วยนะอันนี้ไม่มีนะบาโคด้านี่ไม่มีเลยก็เหมือนเอามายืนแบบประดับเท่ๆไป นะถ้าจะให้มันเก่งมันเดือดก็อาจจะต้องเป็นบวก8ก็ถ้าหาตีได้ก็โอเคอยู่ถ้าเป็นบวก5ผมว่าไปหาเล่นตัวอื่นคุ้มกว่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฟูลปารีสเซตนี้มูลค่าทีม38ล้านล้านใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม